สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าประเด็นสิ่งดีๆ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตแก้ข่าวจักหน่อยก่อนครับ แก้ข่าวพี่น้องครับ พอดี FC ท่านหนึ่งมาเม้นบอกว่า <laughs> หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด อันนี้เพิ่นอาจสิบ่ฮู้นะครับ เพิ่นว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เจ้าคือไปอัดคลิปอยู่ป้ายรถเมล์ <laughs> บ่แม่นนะครับ เอาพูดตรงๆ นะ ไม่ใช่ป้ายรถเมล์ ผมไปอัดตรงนั้นคือสนามกีฬา เป็นฝั่งอัฒจันทร์ ใช้คำว่าฝั่งอัฒจันทร์นะครับเด้อ ตรงนั้นเป็นฝั่งอัฒจันทร์ ผมไปนั่งอัดคลิป เพราะว่าผมกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเสร็จแล้วข้างสนามกีฬา ผมเลยไปนั่งอัดคลิปอยู่หั่น ได้อัดลงสองคลิปแล้วครับ หม่องหั่น นั่นคือขออนุญาตแก้ข่าวเด้อว่าบ่แม่นป้ายรถเมล์ครับ คันป้ายรถเมล์สิเสียงดัง รถแล่นหลายกว่านั้น เพราะอยู่กรุงเทพฯ เนาะครับเนาะ โอ้ย เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเทพฯ เพิ่นก็เว้าแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ประเด็นต่อมาครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าครับพี่น้อง นั่นก็คือ มีประเด็นประเด็นหนึ่งที่ FC หลายท่าน หรือหลายๆ คนก็งง ใช้คำว่างง มีท่านท่านหนึ่ง เพิ่นไปเม้นเรื่องการโหวตศิลปินนี่แหละ ของคมชัดลึกนี่แหละ เพิ่นว่ารางวัลนี้สมควรที่จะเปลี่ยนคนอื่นไหม ในเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเคยได้รับแล้ว คือผมเข้าใจความคิดเขา แต่บางสิ่งบางอย่างคุณต้องคิดดีๆ นะ คุณต้องคิดว่า เฮ้ย ถ้าเขายังได้รับการโหวตหรือการได้เลือก นั่นแสดงว่าเขายังมีมาตรฐานหรือความสามารถหรือความแรงต่อเนื่อง นั้นสั้น เจ้าก็คือบ่บอกว่า วงนี้มีคิวงานปีนี้เยอะแล้ว ปีต่อไปแบ่งให้วงอื่นบ้าง หลักการเดียวกันบ่กับที่ท่านสื่อสารมา นี่คือรางวัลอันทรงคุณค่า นี่คือรางวัลความสามารถ ไม่ใช่รางวัลวนเวียนเด้ คือจั่งนักมวยสิ เขาได้รางวัล 3 ปีซ้อน นักมวย 3 พ.ศ. จั่งซี้ เขาเก่ง เขาก็ต้องได้รับ หมอลำคือกัน วงที่มีมาตรฐาน ที่ถูกใจ FC ถูกใจเจ้าภาพ ถูกใจนายทุนที่จ้างไปเล่น เขาก็จ้าง คิวงานก็หลายต่อเนื่อง นั่นคือมาตรฐานที่เขาทำได้ มันคือรางวัลอันทรงคุณค่ามาตรฐานของศิลปินนั้นๆ ที่ประชาชนหรือ FC ชื่นชอบและให้การยอมรับ ต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ อย่าใช้คำว่าเคยได้แล้ว มันบ่แม่นรางวัลวนเวียนนะครับพี่น้อง เขาเรียกรางวัลอันทรงค่าสำหรับผู้มีความสามารถ ใช้คำว่าผู้มีความสามารถเนี่ย คืออันนี้ผมย่อมากก็จะบ่ขยายใจความเพิ่น แต่อยากให้เพิ่นฮู้ว่า นี่คือรางวัลอันทรงคุณค่าที่เขาทำได้ด้วยความสามารถ คนเฮา การที่ได้แชมป์ว่ายากแล้ว แต่ว่าถ้าคุณรักษาแชมป์น่ะยากกว่า จะพูดให้ฟัง วงหมอลำคือกัน ปีนี้ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ปีต่อไปวงไม่มีงานหรือมีน้อยกว่าเดิม เนี่ยแสดงว่ามาตรฐานของคุณตก ถูกต้องไหม นั่นคือเครื่องการันตีผลงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากกระแสและตอบรับ การตอบรับของ FC ประชาชนหรือคนที่ชื่นชอบในวงหมอลำ นี่แหละคุณต้องแยกให้ออก ก่อนอื่นต้องแยกให้ก่อน คือจั่งผมบอกแต่แรกแล้วว่าหมอลำ ปีนี้เจ้าได้คิวงานแล้ว ปีหน้าวงไหนบ่ทันมีคิวงานก็มาเอาไปเด้อ มันไม่ใช่ มันอยู่ที่ความชื่นชอบของเจ้าภาพ แม่นบ่ครับ จ้างไปเล่นงาน เจ้าภาพ แล้วก็ชอบในนายทุนเขาบอก จ้างแล้วเล่นแล้วได้กำไร นี่คือสิ่งที่มันคือการันตีมาตรฐาน ถ้าหล้าน้อยสามารถรักษาตำแหน่งไว้ได้ นั่นคือมาตรฐานของหล้าน้อย คุณก็ต้องไปศึกษาทีละ เอาข้อมูลตรงนี้ไปศึกษาจากที่คุณคิดแบบนี้ คุณเอาย้อนข้อมูลกลับไปศึกษาดูว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงยังได้รางวัลนี้ ทำไม FC เขายังอยู่ เพราะอะไร คุณต้องไปวิเคราะห์ตรงนั้น อย่าไปวิเคราะห์ว่าตรงนั้นตรงนี้ควรเวียนสลับกัน ไม่ถูกต้อง คุณต้องเอาไปศึกษา เหมือนเราอะเป็นนักกีฬา ปีนี้คนนี้ได้แชมป์ ปีต่อไปเราจะต้องทำเวลาขนาดไหนถึงจะวิ่งแซงเขาได้ จะทำยังไงถึงจะชนะเขาได้ คุณก็ต้องเอาตรงนี้ไปศึกษาข้อมูล คุณจะต้องซ้อมหนักกว่าเดิมไหม จะทำมากกว่าเดิมไหม วงการหมอลำคือกัน คณะนี้เขามีงานเยอะ เขาทำอะไรไปบ้าง ทำไมเขาถึงมีงานเยอะ เขาต่อยอดยังไง พัฒนายังไง เขาเอาความคิดว่า FC หรือคนที่มาดูเขาชอบแบบไหน เราสามารถตอบโจทย์เขาได้ไหม พอเราตอบโจทย์ได้ แสดงว่าวงเขาถึงได้มีงานเยอะ ผู้บริหารแต่ละวงก็ต้องมานั่งคิดแบบนี้ครับ ว่าเฮ้ย เป็นหยังวงเฮาคือบ่มีคนจ้าง ทำไมเขาต้องไปจ้างคนนั้น หรือว่าเขาต้องมีศิลปินคนเดียวแล้วจ้าง ไม่เกี่ยว แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าวงไหนเล่นดีทั้งทีมทั้งชุด คนเขาก็รักชื่นชอบ เขาก็ไปเชียร์เหมือนเดิม แสดงว่าช่วงนี้เราอาจจะยังไม่ค้นพบศิลปินที่เป็นชื่นชอบ เราก็สามารถทำอย่างอื่นของวง บ่ว่าจะเป็นนักร้องที่รับเข้ามามีคุณภาพ แดนซงแดนเซอร์ การโชว์แสงสีเสียง คุณทำได้เขาก็จ้างเหมือนเดิม เพราะเขาเอาไปเต้ย ไปม่วน ไปจวด พี่น้อง เอาไปม่วน การจ้างวงดนตรีไป เขาเอาไปม่วนเด้ เขาบ่ได้ไปเศร้าเด้ เขาบ่ได้ไปเต้ยโศกจ้างหมอลำราคา 3-4 แสน เพื่อไปเต้ยโศก บ่แม่น เขาเอาไปม่วนไปจวด เขามักจั่งซั้น เราก็ต้องเอาวิเคราะห์ว่าตลาดมันต้องการอะไร รสชาติแบบไหน เขาชื่นชอบยังไง ศิลปินเราเป็นแบบไหน เราจะทำยังไงถึงจะทำให้เขาชื่นชอบและจ้างวงเราไป มีหลายวงศิลปินไม่ได้ดังทั้งวงนะ แต่ทั้งวงสามารถเล่นแล้วถูกใจ เขาก็จ้างคือเก่า นี่หลักการง่ายๆ เราจะวิเคราะห์จับจุดยังไงให้ถูก แล้วนำไปปฏิบัติ ผมเชื่อเลยว่า ท่านนั้นที่ไปเม้นแบบนี้ ผมอยากให้คุณย้อนกลับมาคิดว่า เฮ้ยทำไมหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถึงสามารถรักษามาตรฐาน ฐานเสียงและทำไมหลาอุ๋งอิ๋งทำไม FC ถึงเพิ่มขึ้นทุกวัน เขาทำอะไร เขาทำตัวยังไง วางตัวยังไง การพูดการเดินการพูดจาการเอาใจมอบให้แก่ FC ถูกต้องบ่การเป็นกันเอง การเป็นตัวตนของตัวเองสูงสุด ตัวตนยังไงให้คนหนึ่งรัก การพูดการจา การพูดยังไงให้ผู้ใหญ่เอ็นดู นี่เราต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ไปปฏิบัติบ่แม่นว่ารางวัลวนเวียนมันไม่ถูกเด้บ่แม่นว่าผู้นี้ได้ผู้นี้ผู้นี้ไปผู้นั้นวนไปเรื่อยๆ มันบ่แม่นครับอยากให้ท่านวิเคราะห์ใหม่คิดใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดไปแล้ว อาจจะถูกใจคนนั้นคนนี้ เขาถึงบอกว่า งานทำไมเขาต้องมีคนมาตรวจงานอีกรอบ ขนาดว่าเครื่องจักรราคากี่ล้าน เสร็จแล้วทำไมต้องมีคนมาตรวจงานอีกรอบ เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเราคิดได้ ถ้ามันไม่ถูก เราก็ต้องไปคิด ถ้าเขาตอบมาอย่างนี้เราก็ต้องไปวิเคราะห์ใหม่ว่า สิ่งที่เราคิดมันคิดไม่เหมือนคนอื่นแม่นบ่เหมือนหมอลำคณะวงวงหนึ่ง10 วงทำเหมือนกันคล้ายๆกัน แล้วก็ได้จ้างงานไปหมด มีเราอยู่คนหนึ่งวงหนึ่งที่ทำไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็ไม่มีงาน แสดงว่าคุณไม่ตอบโจทย์ไง เราต้องคิดยังไง เราจะตอบโจทย์คนอื่นยังไงแม่นบ่ครับ วงเราก็เหมือนกัน คุณเชื่อไหมว่า ถ้าวงเราวิเคราะห์คิดดีๆว่าเฮ้ยเราจะลงสคริปต์แบบไหน เต้ยยังไง ม่วนยังไง หมอลำซิ่งเขาบ่มีคนหลาย แต่เขาเต้ยเต้ยเต้ยคนก็เลยจ้างเห็นบอกเขาก็เอาไปม่วน หมอลำคณะใหญ่เราเขามีแดนเซอร์หมอลำหมู่แดนเซอร์ นักร้องเขาก็เต้ยเต้ยเต้ยจวดจวดม่วนม่วนเขาก็จ้างไปเบิ่งนี่ไง มันเป็นสิ่งที่เราควรคิดและวิเคราะห์ให้ได้แม่นบ่ครับพี่น้องผมเชื่อเลยว่าเพิ่นอาจจะคิดแบบนั้น แต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องแยกให้ออกและวิเคราะห์ให้ออก อย่าไปสวนกระแส บางสิ่งบางอย่างโลกสมัยใหม่ คุณอย่าลืมว่า อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ คนที่เขาดูหมอลำจริง ๆ เขาก็อายุหลายแล้ว80 90ถามว่าคนวัยนั้นจะกลับมาดูไหม ก็น้อยคนมากที่จะกลับมา ใช้คำว่าน้อยมาก หรือหลาย ๆ ท่านก็อาจจะตึกตึกตึกไปแล้ว ถูกต้องป่ะครับ แล้วณตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ เราต้องคิดวิเคราะห์เนี่ยนะว่า เฮ้ย ตลาดของคำว่าหมอลำเขาอยู่ตรงไหน คนสมัยใหม่บวกสมัยเก่า ถูกต้องมั้คุณจะเอายังไงให้ได้ทั้งสมัยเก่าและสมัยใหม่มารวมกัน ถ้าคุณจะเอายุคเก่ามาพูดมาเล่น ก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าลูกค้าหรือคนที่มาเชียร์มาชมของเรามีสองยุค แม้กระทั่งถ้าคนเปิดกว้าง เปิดความคิดหน่อย vision เยอะหน่อย รับเยาวชน เด็กมัธยมเข้ามาอีก ตลาดเปิดได้ยังไงให้รับทุกทั่วสารทิศเราก็ต้องคิด คิดยังไงให้สามารถเอาได้ให้หมด เอาคนที่เป็นชอบหมอลำรักหมอลำเข้ามาดูของเราให้ได้ นี่ไง ผมถึงบอกว่าเฮ้ยเราต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ โลกมันเปลี่ยนไป ทุกอย่างเปลี่ยนไป ผมเข้าใจไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมองให้ออกว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ว่า เฮ้ยรางวัลนี้ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ ทำไมล่ะเห็นไหม เอาง่ายๆนี่เหมือนบอสโจนี่โพสต์เนี่ยให้ไปคอมเมนต์ เครื่องดื่มสปอนเซอร์ของสาวน้อย ว่าเฮ้ยไปโพสต์หน่อยว่าเขาถามว่าใครคือนักร้องหมอลำที่คุณชอบปุ๊บเห็นไหม ทำไม FC หลาน้อยถึงไปโพสต์ ในเครื่องดื่มชูกำลัง เยอะมากทำไมล่ะทำไมเขาถึงไป บอสโจแค่บอกว่าไปช่วยโพสต์หน่อย ไปช่วยเม้นหน่อย ทุกคนไปเพราะอะไร เพราะเขาชื่นชอบทำไมเขาถึงรัก เขารักแบบไหน เขาเชียร์แบบไหนทำไมทุกคนพร้อมที่จะดันจะเชียร์เต็มที่ แน่นว่าครับ เขาคิดอะไรอยู่ เราต้องเข้าใจ ทำไมเขาถึงรักเด็กคนนี้มากทำไมทุกคนต้องปกป้องคนนี้ทำไมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดต้องรักติดตามและสนับสนุนปกป้อง นี่ไง เขาทำยังไง ถ้าคิดได้นี่แหละเขาเรียกว่ารักษามาตรฐานกี่ปี ลาน้อยอยู่มากี่ปีทำไม FC เพิ่มขึ้นไม่ลดลง แสดงว่าเขารักษามาตรฐานเพิ่มขึ้น การที่เขาจะได้รางวัลอีกปี ก็ไม่แปลก เพราะนั่นคือคุณงามความดีของเขาที่เขาสร้างได้ เราก็ต้องให้เขา รักษามาตรฐานยังไง รักษาอยู่ ผมถึงบอกว่าแชมป์น่ะยากแล้วแต่รักษาแชมป์ยากกว่า แต่ถ้าเขารักษาแชมป์ได้ แสดงว่าคุณต้องยอมรับในความสามารถและคุณงามความดีของเขาครับ แม่นบ่ครับนี่คือหลักความจริง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับผม